คุณกำลังฟังช่อง SEAC ReMinding Podcast รายการที่เกี่ยวกับการปฏิรูปองค์กร การสร้างความเป็นเถ้าแก่ภายในองค์กร เรื่องคน การเป็นผู้นำ และอีกมากมาย
ค่ะ เราคุยกันมาต่อเนื่องแล้วนะคะสองครั้ง ตั้งแต่ว่าตกลงแล้วเนี่ย People Transformation เนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะ แล้วก็เข้าใจกันจากครั้งที่ผ่านมาว่า เอ่อทำไมอ่ะมันถึงมีความสำคัญ เพราะอะไรเราต้องมาทำตรงนั้น แต่วันนี้อยากจะให้เห็นภาพว่าโดยภาพรวมที่รวบรวมมา เวลาที่องค์กรกำลังทำ People Transformation เนี่ย องค์กรจะต้องมอง สิบ ขั้นตอนสำคัญ ขั้นตอนแรกเลยเนี่ยสำคัญมากเลยก็คือว่าทุกคนต้องเห็นภาพเดียวกันก่อน ว่าวันนี้เนี่ยหน้าตาใหม่ขององค์กร หรือเราจะเรียกว่าเป็นดินแดนใหม่หรือ New Land ของเราเนี่ยมันคือหน้าตายังไง ทุกคนต้องเห็นก่อนว่าจากธุรกิจเดิมที่เราทำแบบนี้นะ เราอยากจะทำใหม่เป็นแบบไหน เราอยากจะพาให้คนทั้งองค์กรของเราเนี่ยเห็นหน้าตาเป็นยังไง แค่นั้นยังไม่พอ ขั้นที่สองที่สำคัญมากๆเลยก็คือว่าเราจะทำยังไงที่ให้คนในทุกๆกลุ่มของคนในองค์กรของเรา มีคำว่าความรู้สึกร่วม ความรู้สึกร่วมที่ใช่เลย ฉันอยากทำตรงนี้ ใช่เลย นี่คือสิ่งที่บริษัททำ และจะทำให้ประเทศดีขึ้น หรือสังคมดีขึ้น หรือจะตอบโจทย์ในสิ่งที่ลูกค้าไม่เคยสัมผัสมาก่อน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราทำอสังหา เราบอกเลยว่า อืม เราจะทำให้คนนั้นเนี่ยมีการเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น หรือเราทำในธุรกิจการศึกษา เราจะทำให้คนไม่ว่าจะเป็นระดับไหน อยู่จุดไหนของประเทศ มีเงินเท่าไหร่ สามารถได้การศึกษาที่เท่าเทียมกัน นั่นคือส่วนที่สองที่เรียกว่า emotional commitment ส่วนที่สามที่สำคัญเลยก็คือว่าเราจะต้องค่อยๆเริ่มออกแบบแล้วว่าเราจะพาคนไปให้ค่อยๆเห็นหน้าตาสุดท้ายได้ยังไง เพราะหน้าตาสุดท้ายเราต้องเข้าใจว่าไม่ใช่คนทุกคนเห็นเหมือนกัน คนที่เป็นผู้นำระดับสูงขององค์กร หรือคนที่เป็น visionary ในองค์กรอาจจะมองเห็นตรงนั้นแล้ว แต่ทำยังไงที่จะค่อยๆพาทีมให้เห็น ถัดมาในส่วนที่สี่ เราต้องเริ่มมามองแล้วว่าเราจะเริ่มที่ใคร เราคงไม่ใช่สามารถจะเริ่มทั้งองค์กรพร้อมกัน หลายๆองค์กรพยายามจะพาคนไป transform พร้อมๆกัน เราต้องมามองก่อนว่าจะวิ่งไปที่กลุ่มไหนก่อน แต่เวลาที่เราเลือกแล้ว ขั้นที่ห้าคือเราต้องวิ่งไปในเรื่องของวิธีการมองของเขา หรือคำว่า mindset นั่นเอง คนจะเริ่มต้นไปที่ skill set หรือเรื่องของพฤติกรรมก่อน ไม่ใช่เลยค่ะ ขั้นที่ ห้า คือ mindset นั่นเอง เราจะพาเขาไปยังไง อันที่ หก ที่สำคัญเลยก็คือว่าจะทำยังไงที่ทำให้เขานั้นเนี่ยมีส่วนร่วม ที่จะคอยมองมิติใหม่ เมื่อเขาเริ่มเข้าใจและมี mindset ที่ใช่ และอันที่ เจ็ด คือทำยังไงที่จะให้เขาเนี่ยยังรักษา commitment ระหว่างทางอาจจะติดขัดบ้าง เจออุปสรรคบ้าง เริ่มทำให้รู้สึกว่าเอ๊ะมันยากเหลือเกิน แต่ทำยังไงให้มี commitment ร่วมกัน ถัดไปคือใครที่จะเป็นคนที่เป็น influencer ต่อเนื่องเป็น cheerleader ที่ทำให้เขาเนี่ยมีคนที่จะยึดได้ การที่จะทำ people transformation บางทีเราก็ท้อขึ้นมา ถ้าเราไม่มีเหมือนกับคนที่เป็นผู้ใหญ่ หรือคนที่คนยอมรับเป็น influencer ได้เพื่อเพื่อจะคอยให้กำลังใจ บางคนพนักงานแล้วก็อาจจะท้อ แล้วก็ไปไม่ถึงฝั่งกับเรา ส่วนสองส่วนสุดท้ายก็คือทำยังไงที่ทำให้ทุกๆคนเนี่ยมี willingness ต่อเนื่อง แล้วก็เริ่มรู้เลยว่าใครที่ไม่มีความต้องการจะไปด้วยก็ไม่เป็นไร ก็อาจจะต้องปล่อยของคนที่ไม่มี willingness ไป เราอาจจะไม่สามารถพาทุกคนไปได้ และสุดท้ายคอยดูว่า milestone แต่ละอันที่พาไป เราพาไปตาม milestone นั้นไหม และเราต้องคอย revisit ว่าเราต้องปรับเปลี่ยน milestone ยังไงได้บ้าง นี่คือ สิบ ขั้นตอนสำคัญที่จะทำให้องค์กรสามารถที่จะทำให้ People Transformation สำเร็จค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณขวัญสำหรับ สิบ ขั้นตอนในการทำ People Transformation ท่านผู้ฟังครับ ในตอนต่อไป เราจะมาฟังดูว่า SEAC สามารถช่วยท่านและองค์กรของท่านได้อย่างไร